ญาญ่า อุรัสยาเขินตัวบิดหลังเปิดสำนวนความรักที่มีต่อณเดชน์ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ตอนนี้ลุ้นเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันตัวโก่งสำหรับคู่ของณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ควงกันไปออกรายการสามแซ่บและณเดชน์ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานผ่านรายการว่า ผมเองก็อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆเหมือนกัน วันที่เราขอเขาหรือแต่งงานกับเขา คือจริงๆก็บอกแหละว่าคนนี้แหละครับ งานนี้บอกเลยว่าญาญ่าเองก็เขินหนักมาก ถึงขั้นลั่นคำว่าโอ้ my god ออกมาเลยค่ะ โดยเมื่อวานที่ผ่านมาญาญ่าได้ออกงานอีเวนต์และให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงนิยามความรักในตอนนี้ว่าเราอยู่ในหน้าเดียวกัน ซึ่งคำนี้หมายถึงภาษาอังกฤษที่แปลว่า we are on the same page นั่นเองค่ะ